สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาทุกท่านย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามีข้อมูลที่น่าตื่นเต้นมากกองอยู่ตรงหน้า เป็นเรื่องของชุมชนโบราณแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรี ชื่อว่าบ้านท่าแคค่ะ แต่พอได้ดูหลักฐานแล้วเนี่ยคำว่าชุมชนอาจจะดูเล็กเกินไปหน่อยด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ
เพราะมันเหมือนเค้กประวัติศาสตร์ที่ซ้อนกันอยู่หลายชั้นมากๆ แต่ละชั้นก็มีอายุห่างกันเป็นพันๆปีเลย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ จะเจาะลึกลงไปทีละชั้นเลยค่ะ เพื่อดูว่าผืนดินผืนเดียวกันนี้ เคยเห็นผู้คนใช้ชีวิตแตกต่างกันไปขนาดไหน จากยุคหินสู่ยุคโลหะ จนถึงยุคประวัติศาสตร์
ในภาคกลางของไทยที่เอ่อชัดเจนที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ การขุดค้นที่นี่มันเหมือนเรากำลังอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ย้อนหลังทีละหน้าเลยครับ คือแต่ละชั้นดินแต่ละวัตถุที่เจอ มันบอกเล่าเรื่องราวที่น่าทึ่งมาก ทั้งเรื่องการปรับตัว เทคโนโลยี แล้วก็การเชื่อมต่อกับโลกที่ใหญ่กว่าที่คนโบราณเคยคิดไว้เยอะเลย
โอ้โห ฟังแล้วน่าสนุกมากค่ะ งั้นถ้าเราจะเริ่มขุดกันจริง ๆ ก็ต้องเริ่มจากชั้นที่ลึกที่สุด เก่าแก่ที่สุดก่อนเลยใช่ไหมคะ ในยุคแรกเริ่มเลยเนี่ย คนกลุ่มแรกที่มาถึงที่นี่ เขาทิ้งร่องรอยอะไรไว้ให้เราเห็นมั้งคะ
ครับ ในชั้นวัฒนธรรมแรกสุดที่นักโบราณคดีเขาจะเรียกว่าท่าแคสมัยที่หนึ่งเราจะเจอภาพของหมู่บ้านเกษตรกรรมยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างสมบูรณ์เลย ของที่เจอก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่เราคุ้นเคยกันดีในยุคนั้นนะฮะ อย่างเช่นขวานหินขัด ภาชนะดินเผาเรียบๆ คือยังไม่มีลวดลายซับซ้อนมาก แล้วก็มีพวกเครื่องประดับง่ายๆ อย่างกำไลหินลูกปัดหิน เป็นภาพชีวิตที่เรียบง่ายพึ่งพิงธรรมชาติเป็นหลักเลยครับ
แต่จุดที่ส่วนตัวคิดว่ามันน่าสนใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่เครื่องมือนะ แต่เป็นเหมือนขยะของพวกเขาอะค่ะ
ครับผม
ฟังดูอาจจะแปลกๆนะคะ แต่มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก ในข้อมูลระบุว่าเจอเศษกระดูกสัตว์ แล้วที่สำคัญคือเปลือกหอยสารพัดชนิดเลย ทั้งหอยขม หอยโข่ง แล้วก็มีก้างปลาอีกมหาศาล มันทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมาเลยนะคะว่า ที่นี่เนี่ยไม่ได้มีแค่ทุ่งนา แต่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากๆ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ มันเปลี่ยนมุมมองของเราจากแค่ชาวนา ไปเป็นนักล่าและนักหาของป่าที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ แบบว่ายอดเยี่ยมมากครับ ความมั่นคงทางอาหารนี่แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถตั้งหลักปักฐาน แล้วก็พัฒนาไปสู่ขั้นต่อไป ซึ่งเราก็จะเห็นร่องรอยของการพัฒนาทางความคิดแบบนี้ ได้จากหลุมฝังศพที่ค้นพบด้วย
ในหลุมฝังศพมีอะไรที่พิเศษหรอคะ
โดยทั่วไปก็เป็นการฝังศพตามปกติของยุคหินใหม่ต่อยุคสำริดตอนต้นครับ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีต้องขมวดคิ้วเลยก็คือ การไปเจอเศษกำไลสำริดเล็กๆ ปะปนอยู่ด้วย
อืม
ในชั้นวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุดชั้นนี้นี่แหละครับ มันเป็นของชิ้นเล็กๆ ที่ดูไม่ค่อยเข้าพวกกับเครื่องมือหินเลย
เศษกำไลสำริดชิ้นเดียวในยุคหิน มันแบบว่าเหมือนของที่หลุดมาจากอนาคตเลยนะคะเนี่ย แล้วมันหมายความว่ายังไงคะ เป็นของที่แลกเปลี่ยนมาจากที่อื่น หรือว่าเป็นสัญญาณแรกว่าเทคโนโลยีกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว
นั่นคือคำถามที่ยังถกเถียงกันอยู่เลยครับ มันอาจจะเป็นของมีค่าที่ได้มาจากการเดินทางค้าขายกับชุมชนอื่นที่อยู่ห่างไกล เป็นของหายากที่แสดงสถานะของผู้สวมใส่ หรืออาจจะเป็นหลักฐานชิ้นแรกสุดที่บอกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มทดลองกับเทคโนโลยีโลหะแล้วก็ได้ครับ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามนะฮะ เศษสำริดชิ้นเล็ก ๆ นี้ก็เป็นเหมือนคำบอกใบ้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชั้นวัฒนธรรมถัดไป
และดูเหมือนว่าคำบอกใบ้นั้นก็ไม่ได้เกินจริงเลยนะคะ เพราะพอขยับขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง หรือในท่าแคสมัยที่สองเนี่ย โอ้โห เหมือนทุกอย่างพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
มันคือการปฏิวัติทางเทคโนโลยีเลยครับ จากที่เคยเจอแค่เศษสำริดชิ้นเล็ก ๆ นะครับ ในชั้นนี้เรากลับพบเครื่องมือเหล็กกระจายอยู่ทั่วไปเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเราเจอหลักฐานที่ชี้ว่าบ้านท่าแคไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้โลหะอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้ผลิตด้วยตัวเองครับ
เดี๋ยวสิคะ จากการเป็นหมู่บ้านเกษตรกรรมกลายเป็นเอ่อศูนย์กลางอุตสาหกรรมเลยเหรอคะ หลักฐานอะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นเลย
หลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือตะกรันครับ
ตะกลัน
ใช่ครับ ตะกรันคือของเสียที่มันลอยตัวแยกออกมาตอนที่เราถลุงแร่โลหะ ซึ่งที่บ้านท่าแขกมีการค้นพบตะกรันที่เกิดจากการถลุงทองแดง มันมีลักษณะเป็นก้อนเนื้อละเอียด แวววาว คล้ายๆแก้ว คือการค้นพบตะกรันเนี่ยก็เหมือนกับการเจอปืนในที่เกิดเหตุเลยครับ มันบ่งชี้ชัดเจนมากว่าที่นี่มีการหลอมโลหะเกิดขึ้น
พอพูดถึงการผลิตโลหะ ก็จะนึกภาพโรงงานใหญ่ ๆ เตาหลอมร้อนๆ แต่เรากำลังพูดถึงเมื่อหลายพันปีก่อนนะคะ มันเป็นไปได้เหรอคะ ที่ชุมชนระดับหมู่บ้านจะมีความรู้ความสามารถซับซ้อนขนาดนั้น หรือว่าต้องมีคนจากข้างนอกเข้ามาสอน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะมันชี้ให้เห็นว่าสังคมในยุคนี้ต้องซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้เยอะมาก การผลิตสำริดเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ใครคนเดียวจะทำได้ มันต้องมีการจัดระเบียบทางสังคมที่สูงขึ้น ต้องมีคนกลุ่มหนึ่งไปทำเหมืองแร่ กลุ่มหนึ่งเป็นช่างถลุงโลหะที่มีความรู้เฉพาะทาง ต้องมีคนหาเชื้อเพลิง ซึ่งหลักฐานก็ระบุชัดว่าเป็นถ่านไม้ที่ให้ความร้อนสูงกว่าฟืนธรรมดา และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ทองแดงอย่างเดียวทำสำริดไม่ได้ครับ ต้องมีดีบุกมาผสมด้วย ซึ่งแร่ดีบุกเนี่ยไม่มีในแถบนั้นแน่นอน
แปลว่าต้องมีเครือข่ายการค้าเกิดขึ้นแล้ว เพื่อที่จะเดินทางไปเอาดีบุกจากที่อื่นมาผสม โหแค่คิดตามก็เห็นภาพสังคมที่ใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่าเดิมมากเลยค่ะ
ใช่ครับ และความซับซ้อนนี้ก็สะท้อนออกมาในวัตถุที่พวกเขาทำด้วยนะฮะ ในบรรดาของที่พบทั้งหมด มีชิ้นหนึ่งที่น่าทึ่งแล้วก็ชวนขนลุกไปพร้อม ๆ กันเลย คือการพบโครงกระดูกมนุษย์โครงหนึ่ง ที่มีขันสำริดขนาดใหญ่ คว่ำอยู่บนกะโหลกศีรษะพอดีเลย
ขันสำริดครอบหัวหัว มันเหมือนฉากในหนังเลยนะคะ ภาพมันติดตามาก มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ การฝังศพแบบนี้เป็นหมวกเกราะ หรือว่าเป็นมงกุฎคะ
เอ่อ คงไม่ใช่หมวกเกราะสำหรับการรบครับ เพราะว่ามันถูกฝังไปพร้อมกับผู้ตาย ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นพิธีกรรมที่สำคัญอย่างยิ่งเลย สำริดในยุคนั้นเป็นของมีค่ามหาศาลนะครับ อาจจะแพงกว่าทองคำด้วยซ้ำ การนำของมีค่าขนาดนี้มาฝังลงไปในดิน แสดงว่าผู้ตายต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน อาจจะเป็นหัวหน้าเผ่า ผู้นำทางศาสนา หรือช่างโลหะที่เก่งที่สุดในชุมชน การวางขันไว้บนศีรษะ อาจเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ สติปัญญา หรือสถานะที่สูงส่ง เป็นการประกาศศักดิ์ศรีของผู้ตายทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าครับ
แสดงว่าพวกเขาไม่ได้มองโลหะเป็นแค่เครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและสถานะทางสังคมด้วย พอเชี่ยวชาญด้านอาหารแล้ว เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีแล้ว ก้าวต่อไปคืออะไรคะ ดูเหมือนว่าในชั้นบนสุดทุกอย่างจะขยายใหญ่ขึ้นไปอีก
ก้าวต่อไปก็คือการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกอย่างเต็มรูปแบบครับ ในท่าแคสมัยที่ สาม ชุมชนแห่งนี้ได้ขยายตัวจนกลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ มีการสร้างคูน้ำคันดิน ล้อมรอบเป็นปราการอย่างชัดเจนเลย
อ๋อ
ซึ่งก็บ่งบอกถึงการมีประชากรหนาแน่น แล้วก็การบริหารจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นครับ
และของที่เจอก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง มันไม่ใช่ของที่ผลิตเองแล้ว แต่เป็นของจากแดนไกลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โบราณวัตถุในยุคนี้คือเครื่องยืนยันสถานะความเป็นเมืองท่าการค้าอย่างแท้จริงเลย เราพบลูกปัดทองคำที่มีรูปแบบเหมือนกับที่พบที่เมืองอู่ทองในสุพรรณบุรี พบลูกปัดแก้วหลากสีจากอินเดียหรือตะวันออกกลาง ต่างหูหินสีเขียวที่สวยงามมาก แต่ว่ามีของชิ้นหนึ่งที่น่าประหลาดใจมากครับ คือตะเกียงดินเผาที่มีรูปแบบเหมือนตะเกียงโรมัน
ตะเกียงโรมันในลพบุรี นี่มันหมายความว่าเครือข่ายการค้าของพวกเขายาวไกลไปถึงอีกซีกโลกเลยเหรอคะ
อาจจะไม่ใช่การติดต่อโดยตรงครับ แต่น่าจะเป็นการส่งต่อสินค้าแล้วก็อิทธิพลทางวัฒนธรรม ผ่านเส้นทางสายไหมทางทะเล มันแสดงให้เห็นว่าบ้านท่าแคไม่ได้เป็นแค่ชุมชนชายขอบ แต่เป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญในเครือข่ายการค้าโลกในยุคนั้นเลย แต่ถ้าตะเกียงเป็นแค่คำใบ้นะครับ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่เปลี่ยนสถานะของที่นี่ไปตลอดกาลเลย คือการค้นพบเหรียญเงินครับ
มาถึงจนได้จุดที่เปลี่ยนจากยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาสู่ยุคประวัติศาสตร์อย่างเต็มตัว การใช้เงินตรา แล้วเหรียญที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไงคะ
พบสองเหรียญที่สำคัญมากครับ เหรียญแรกคือเหรียญตราช้าง เป็นโลหะผสมเงินกับตะกั่ว ด้านหน้าเป็นรูปช้างเดินใช้งวงจับกิ่งไม้ ส่วนอีกเหรียญนี่สำคัญอย่างยิ่งยวดเลย คือเหรียญตราภัทรดิต หรือรูปบัลลังก์นั่นเองครับ เป็นเหรียญเงินเล็กๆนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแค่เซนติเมตรกว่าๆ ด้านหนึ่งเป็นรูปบัลลังก์ แต่อีกด้านหนึ่งนี่แหละครับ คือไฮไลท์ มีการจารึกอักษรปัลลวะโบราณเอาไว้
อักษร นั่นหมายความว่าพวกเขามีตัวหนังสือใช้แล้ว และเป็นอักษรจากอินเดียด้วย นี่คือการปฏิวัติทางวัฒนธรรมเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ อักษรปัลลวะบนเหรียญทำให้เรากำหนดอายุได้ค่อนข้างแม่นยำว่าอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสอง และมันคือหลักฐานที่มัดตัวเลยว่าบ้านท่าแคได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมทวารวดีอย่างสมบูรณ์แล้ว คือเขาไม่ได้แค่ค้าขายสินค้า แต่ยังรับเอาความเชื่อ ศาสนา ภาษา แล้วก็ระบบการปกครองจากอินเดียเข้ามาด้วย สัญลักษณ์รูปบัลลังก์อาจหมายถึงการมีกษัตริย์ หรือผู้ปกครองแล้ว ที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองท่า แต่เป็นศูนย์กลางทางการเมืองการปกครองที่สำคัญแห่งหนึ่งในลุ่มแม่น้ำลพบุรีเลยครับ
จากหมู่บ้านริมน้ำเล็กๆ กลายมาเป็นเมืองท่าการค้านานาชาติ ที่มีกษัตริย์ปกครอง เป็นการเดินทางที่ยาวนานและน่าทึ่งมากเลยค่ะ แต่ว่าทุกเมืองก็ย่อมมีวันรุ่งเรืองและวันโรยรา แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเมืองทวารวดีที่ท่าแคแห่งนี้คะ แล้วมันเชื่อมโยงกับผู้คนในปัจจุบันที่ชื่อว่าลาวหล่มที่อยู่ในข้อมูลของเราได้ยังไง
อาจจะถูกทิ้งร้างเพราะโรคระบาด สงคราม หรือว่าเส้นทางการค้าที่เปลี่ยนไป เราก็ไม่ทราบแน่ชัดครับ แต่ผืนดินแห่งนี้ก็ว่างเว้นผู้คนไปเป็นเวลานานหลายร้อยปี จนกระทั่งมีคนกลุ่มใหม่เดินทางมาถึง
ก็คือกลุ่มลาวหล่มนี่เอง ซึ่งในบันทึกก็บอกว่าพวกเขามีตำนานเล่าขานถึงที่มาของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยว่า บรรพบุรุษของพวกเขาอพยพหนีภัยสงครามมาจากเวียงจันทน์เมื่อราวสองร้อยกว่าปีก่อน แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาเรื่อยๆ จนมาเจอเนินดินสูงใหญ่ที่น้ำท่วมไม่ถึง ซึ่งก็คือที่ตั้งของเมืองโบราณทวาราวดีนั่นเองครับ พวกเขาเรียกที่นี่ว่าโคกท่าแค หรืออีกชื่อคือโคกแม่ไม้เศรษฐี และก็ตั้งรกรากทำมาหากินจนถึงปัจจุบัน
มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ ที่คนกลุ่มหนึ่งมาตั้งถิ่นฐาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าใต้ฝ่าเท้าของตัวเองคือซากปรักหักพังของมหานครที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน วัฒนธรรม ความเชื่อ ภาษา ก็เป็นคนละชุดกันโดยสิ้นเชิงเลย
มันคือการเขียนประวัติศาสตร์ทับลงบนหน้ากระดาษแผ่นเดิมครับ เรื่องราวของชาวลาวหล่มได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ชั้นบนสุดของบ้านท่าแคทำให้ที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวของผู้คนจากหลากหลายยุคสมัยซ้อนทับกันอยู่จริงๆ ตั้งแต่คนยุคหิน นักรบยุคเหล็ก พ่อค้าสมัยทวารวดี มาจนถึงชาวบ้านผู้มีวัฒนธรรมลาวในปัจจุบัน
พอเราเจาะลึกลงไปทีละชั้นแบบนี้ มันเห็นภาพชัดเจนมากเลยนะคะ จากหมู่บ้านเกษตรกรรมที่พึ่งพิงธรรมชาติ พัฒนาตัวเองด้วยเทคโนโลยีจนเป็นศูนย์กลางการผลิตโลหะ แล้วก็ก้าวสู่การเป็นเมืองธนานาชาติ ที่เชื่อมต่อกับโลกกว้าง ก่อนที่กาลเวลาจะพัดพาความรุ่งเรืองไป แล้วก็มีเรื่องราวบทใหม่เข้ามาแทนที่
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของบ้านท่าแคก็คือ การที่เราได้เห็นพิมพ์เขียวของการสร้างอารยธรรมเลยครับ มันคือเส้นทางที่เป็นสากล เริ่มจากการสร้างความมั่นคงทางอาหาร และก็นำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อน และสุดท้ายคือการเชื่อมต่อกับโลกภายนอกผ่านการค้าและวัฒนธรรม เราเห็นกระบวนการทั้งหมดนี้อัดแน่นอยู่ในพื้นที่เล็ก ๆ ที่ลพบุรีนี่เองครับ
เรื่องราวของบ้านท่าแคทำให้ต้องกลับมาคิดเลยค่ะว่า ภายใต้เมืองหรือชุมชนที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ อาจมีเรื่องราวของคนหลายยุคหลายสมัยซ้อนทับกันอยู่กี่ชั้น และมีประวัติศาสตร์อะไรอีกบ้าง ที่ยังคงรอคอยการค้นพบอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา สำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ